ค่ะทุกคนคลิปนี้ถ้าคุณจะหาธรรมชาติไม่มีค่ะ ถ้าคุณจะหาเสียงนกเสียงกาก็ไม่มีค่ะ แต่ถ้าคุณจะหาบรรยากาศลงน้ำเล่นน้ำก็ก็ไม่มีค่ะ แต่ทริปนี้ มี
Let's go!
ทริปนี้เก๋ขอเปิดประสบการณ์ตัวเองค่ะ กับการไปแคมป์ดนตรีทริปนี้เราจะไปที่ช้างแคมป์ค่ะทุกคนอยู่ที่สระบุรีนะคะมาครั้งนี้นะคะ เก๋ได้มาขอจอยกับกลุ่ม พี่แคมป์รถนอนนะคะทุกคน ซึ่งเราได้ซื้อบัตรสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือหัวละ สามร้อย บาทค่ะสำหรับแคมป์ดนตรีนะคะ ทุกคนเมื่อเข้ามาในพื้นที่ของช้างแคมป์แล้วนะคะจริงๆแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรต้องไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนค่ะ แต่เราได้ประสานงานกับพี่ในกลุ่มแล้วค่ะ ก็เลยขับรถขึ้นไปทางที่เราตั้งแคมป์กันคืนนี้เลยนะคะทุกคน เนื่องจากว่าพี่เขาได้เอา wristband มาให้เราแล้วนะคะ เราก็ไปรับ wristband กับในกลุ่มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลานกว้างๆค่ะที่สำหรับแคมป์ กลุ่มของเราคืนนี้นะคะ ทุกคน ก็มาถึงก็ทำการจอด นะคะรถใต้ต้นไม้ได้เลยนะคะ ทุกคน พี่เอก็จัดระเบียบดูแลสมาชิกทุกคนเหมือนเดิมนะคะ พอเรามาถึงนะคะ เราก็ไปหาอาหารทานนะคะ ทุกคน เราก็เดินลงจากลานที่เราอยู่นะคะ นี่เป็นบันไดทางลงนะคะ ซึ่งลงไปปุ๊บนะคะ ทุกคน ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นหน้าเวทีของช้างแคมป์เลยนะคะ อันนี้เราถ่ายบรรยากาศตอนกลางวันให้ทุกคนดูก่อนนะคะ นะคะนี่ก็คือเวทีที่จัดงานค่ำคืนนี้ แล้วก็จะมีร้านอาหารตามสั่งขายนะคะ ทุกคน นอกจากอาหารตามสั่งแล้วนะคะ ทุกคน ด้านล่างยังมีซุ้มอาหารขายอีกเยอะเลยนะคะ ก็ให้เราเลือกช็อปเลือกซื้อได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ขอพักนะคะ เดี๋ยวเพื่อไปทำกิจกรรมในยามเย็นนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศของแคมป์ในรถนอนในค่ำคืนนี้ที่เก๋ขอมาร่วมงานนะคะ เริ่มกิจกรรมแล้วค่ะทุกคน เราไปที่ลานกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
นี้พวกท่านมาเที่ยวที่ช้างแคมป์เรื่องไหน
ครับผม
ปัญหาเรื่องไหนที่คุณแจ้งแล้วเขาแก้ให้คุณไม่ได้
ครับ
หรือแก้แจ้งไปแล้วไม่มีคนแก้ปัญหาให้คุณ
อ่าฮะ
คุณแจ้งเข้ามาในเพจถามหาแอดมินโนได้เลย เดี๋ยวผมเข้าไปจัดการให้ ถ้าผมบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆอ่า
ในช่วงนี้นะคะเราจะให้คุณไปชมบรรยากาศของกิจกรรมช้างแคมป์แบบเต็มๆนะคะ ว่าคุณสนใจที่จะมาที่นี่ลองสัมผัสประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมนะคะ ไปรับชมกิจกรรมของที่นี่และดนตรีที่นี่กันเลยค่ะทุกคน
ด้วย ถ้าพร้อมแล้วผมจะนับในสามสองหนึ่ง
จัดไป ยังไงดีเพื่อนเลือกแล้ว
รางวัลอยู่ในถังนี้นะ ใครกินไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับกินไม่ไหวก็คือ
อ่อน ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ขอบคุณมาก
ด้านหลัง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 ชนแก้วหน่อยครับด้านหลังมาเลยมาเลยมามาตีวงเข้ามาชนแก้วกันชนแก้ว ระยะยืนระยะยืนนะ
ผมบอกก่อนว่าไม่ง่าย ยาก
เราจะแข่งเป็นทีมนะครับฟังกติกา
ครับผม
เราจะโยนพร้อมกันทีละหนึ่งคนของแต่ละทีมนะ
อ่าฮะ
โยนลงถังนับเป็นหนึ่ง
ให้น้องถือไว้
อ่ะโยนลงถังนับเป็นหนึ่ง ทีมไหน ลงเยอะที่สุดรับรางวัลทีมละสองกระป๋อง
ส่วน ทีมที่
น้อย ทีมที่ที่เหลือ รับอ้อยใจท่านละหนึ่งช็อต
โอเคเพื่อน
กินก็ได้ไม่กินก็อ่อนคนแรกเอาละ
จัดไป
โยนครับ
ไป
เขาเข้าสามลูกอ่ะสามลูกสามลูกสีฟ้าสามลูกที่เหลือให้ใจ
ขอบพระคุณมาก
เอาเอาแก้วรับแก้วรับแก้วเลย
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตใจเข้าไปเธอสวยเซ็กซี่ฮอตใจเข้าไปเยอะ ดูสายฉันเล่นเข้าไปและเข้าไปเข้าไป มาสระบุรีมาสระบุรีทั้งทีครับเจอกับพวกเราเหนือเมฆมาช้างแคมป์ทั้งทีรำวงสระบุรีกันหน่อย
ต่อแถวแอดมินโน่ได้เลยนะครับแอดมินโน่พารำแล้ว
พวกแหลกแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซ่แล้วใส่เสื้อลายเศร้าให้พี่อายแล้วกับพี่ชายไม่สี กระดาษคนดีเขารำจูจี พี่หายแดงเจ็บ
อยากได้มองที่ชี้อย่างเดียวเลยแล้วแบบเป็นชายเรามาได้เที่ยที่ชี้มาทำให้คนอื่นเลย หยอกใช่ไหมหยอก เอาว่าชูชีเฮ้ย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  เชื่อคนพระไหม เชื่อ
เอวควงสว่างไหมฮะ ตัวสิ่งใหญ่ เหลือใครที่เจ็บใจมากมาก มากกว่า โอ้ย แล้วไปแล้วสิต้องบอกฉัน แล้วไปแล้วสิว่าฉันอยู่ข้างใน
ขออนุญาตก่อนคนที่มีวันคล้ายในวันเกิดในวันนี้นะครับ
ครับ
คุณไม้อยู่ไหนคุณไม้ คุณโส คุณเปิ้ล คุณเอหญิงจิ๊บ
คุณเอหญิง
คุณผิง คุณชมพู่ คุณก้อง
ไปเลย
คุณปูนและก็คุณ คุณอะไรนะ
ไอ้น้องเกิดมาเพื่อห
ไม่รวยหลับตาก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแกว่งแขนก็ขอให้ได้เงินล้านเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยรอยยิ้มร่ำรวยมิตรภาพเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับผม
Happy birthday to you.
ผลประกอบการจิตใจในครั้งนี้นะคะ ที่ช้างแคมป์ถือว่าโอเคเลยค่ะทุกคน ใครอยากไปลองแคมป์ดนตรีแบบนี้ต้องลองนะคะ สักครั้งหนึ่ง ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆกลุ่มแคมป์รถนอนทุกท่านนะคะ ที่ดูแลเราสองคนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำ นะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำบล็อกเกอร์ที เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะพ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ ลาซาด้า ช้อปปี้นะจ๊ะ